เซ็นเซอร์ให้เองเลย
มา เข้ามาละ โห นี่คนปั๊มแรงนี่หว่า เอาตัวหลักมาปั๊มแรงอ่ะ
ปั๊มก็
อย่าอย่าอย่า
พี่บอล
เอาตัวหลักมาปั๊มแรงเฉยเลย
พี่บอล
อะไร
โอ้โ
ไป
ฮะ
ห แค่ลงมาตอนนั้นยังแพ้เลย
นี่ รอบนี้ก็แพ้เว้ย
ไปนอนแป๊บ
ไปเถอะ ไปไหนก็ไป
เสียใจ
ไปกระโดดน้ำตาย ตรงหาดทรายตื้นๆนะลูก
กระโดดน้ำไปตรงสวนผักชี
ที่เสียงหน้าถีบมาก <laughs>
ทำไมอ่ะ ทำไมหรอ
เบนตัวโลมได้เปล่าเบน
ลมยังไงวะ ไม่ลมได้ไหม ทำไมต้องลม ปกติก็ลมอยู่แล้วปะ
จะให้เล่นเบนเน็ตหรือเซเบอร์
แล้วแต่ เวทสองตัวคิดเอาแล้วกัน damage อยู่ไหนอะ damage จะเอาไว้ที่เวทจริงเหรอ มัน damage ต่อเนื่องไม่ได้นะ จบแล้ว เฮ้ย เอาว่ะ เปลี่ยนเป็นซันอยู่ มีตัวยืนแล้ว เล่นดีๆ ถ้าเล่นดีๆก็ได้อะ สบายๆอะ สบายบือ เขาว่างั้นนะครับ อะไร น้องแอร์อะไร
มือเหนียวอ่ะ
เช็ดมือ
ล้างมือ
โอ้มีกำลังใจมากเลย สุดยอด
<laughs>
ไปล้างมือ
สู้ๆสู้ๆเห็นเห็นตัวละครฝั่งนู้นแล้วรู้สึกไง <laughs> เหมือนเหมือนเห็นอนาคต <laughs> ยังอึดอะมีตัวเดียวอะที่บางอะเอาจริงๆตัวอื่นนี่คือแบบอึดอึดสัตว์อะ
กูกู เห็นอนาคตมาลางๆพัง
อันดับยี่สิบเก้าอันดับสิบ <laughs> ฝั่งเราบางบางมากอะบางบางบางสามตัวบาง
ต้องภาวนาให้ไลลาเราเป็นเดอะแบก
The Bag เหรอ ต้องมาละมั้งอย่างนั้นอะ
เพราะผมยกใครไม่ตายเลยฝั่งนู้นนะผมยกใครไม่ตายเลย
ยกไลลาดิ ต้องรอให้คนต้องต้อง
จะให้ยกไหมโล่งอีก
<laughs>
คือถ้าถ้าไลลาอยู่กับโล่ง
ยก
ผมก็เข้า ไม่ได้อะครับ
พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ทำไมเสียงมันเหมือน เอ ไอ
เน็ตกระตุก พูดไม่รู้เรื่อง อะไรเนี่ย <laughs> อะไรกันเนี่ย <laughs> เอางี้ยิงเหรอ สองหนึ่งหนึ่ง กดกลาง skill แรกไม่โดน ฮั่นแน่แน่ อุ้ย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 แรงไปแรงไป เอ้าจัดการซะ อีกทีนึงแน่มันเป็นแผน
บนบนบน เบนไปบนนะ
เออกำลังไปกำลังไปแป๊บนึง ไม่ดูเลือดเลย ตื้อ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  เอาดีเอาดีเอาดี กลางกลางใครอยู่ใกล้บ้างแป๊บนึง เชื่อเอ้ยลิง เอ้ยจู ไม่เอาไม่โดนเฟิร์สนะลูกไม่เอาไม่เอา จูมาดักไว้อะลงไปไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรอยู่นั่นไปแหละ
จูเจ็บหนักโอ๊ย ไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ยจูไม่เอาอ่ะ นิดเดียวเองจูใจหน่อยจริงๆ ใจหน่อยเพื่อนเข้ามาเข้ามาพุ่งมาเลยพุ่งมาได้แน่นอนไอ้เหี้ยพุ่งมา
เร็วให้มันพุ่งดิ
ก็มันไม่พุ่งอ่ะเฮ้ยมันมันกดล่อว่ะมันกดล่อว่ะ เฮ้ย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 เออเออสวยนั่นแหละไปไปไปเฮ้ย ไม่เอาว่ะไม่เอาว่ะไม่เอาว่ะมาครึ่งทางกูไปนะไปนะน่ะเดี๋ยวมันจะดักเดี๋ยวมันจะดัก เฮ้ยเฮ้ยถอย ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงกูกูอยู่ในป้อมแล้วไม่ต้องห่วงมึงอะถอยเข้าป้อมเลยสวย จูจูคิดจะเล่นแง่จูคิดจะเล่นแง่ <laughs> ไปกลางนะ โหรีบลงมาทำไมลิงไม่อ้อมหน่อยวะ โหเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่า แป๊บนะไม่ได้ว่ะไลลามันดึงโอ้โห
Request backup. Ally has been an enemy has been slain.
บนระวังนะ
เออเออเออ ฮี เกือบหลังหัก
Dodging is no use. Is this how you want to get shot?
ทันไหมเนี่ย
An enemy has been slain.
โอ้
An enemy has been slain.
สวย ล้อกลางขำๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวโดนรถชนจะเกิดแล้วด้วย
Rush to die.
หลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวโดนรถชน บนว่ะกำลังไป
Dodging is no use. Request backup.
อย่านะอย่าพึ่งนะอย่ารีบไม่ต้องรีบ
Is this how you want to get shot? An enemy has been slain.
โอเคด้านล่างได้ สวย ลิงอยู่โอเคจูลงน่าจะอยู่ตรงนี้อยู่ แต่เดี๋ยวคงลงไปอ้าวไม่ลงฮะ มาดิ มาดิ
Killing spree.
มาดิ มาดิ
Double kill. An ally has been slain. Enemy double kill.
เอ้ากูนึกว่าตัวปลอมวิ่งตามหลังกูนั่นน่ะ
Your team destroyed a turret.
โอเคได้ป้อมอยู่ถอยถอยถอยสไลด์
Gather and ambush.
ตายไหมตายไหมหนีได้ใช่ไหม
Is this how you want to get shot?
ได้อยู่ได้อยู่
Request backup. Unstoppable.
สวยสวย
An enemy has been slain.
เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะ เชี่ยเอ้ย มานามีน้อย
อู้หูอู้หู
เราได้ใช่ไหมลาดใช่ไหม <laughs> ดูจากน้ำเสียงละลาดแน่ๆ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Initiate.
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เชื่อในป้อมวะ
บนถอยบนถอยมันผม
ถอยอยู่ถอยอยู่ เชื่อไม่ได้ โอเคได้อยู่ โอ้เพื่อนโดนว่ะ
Monster kill.
กลับแล้วกลับแล้วอย่าอย่าตัวนี้อย่าตัวนี้ไม่ได้ ไม่พร้อมเอ้ยหูเกือบ หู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 เอาดิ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  หู เฮ้ยเฮ้ยตูนตูนระวังระวัง มันมันเมื่อกี้มันเดินลงมา โอเคไม่อยู่ไม่อยู่
ได้นั่นน่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้ตูนโห เอาดิ <laughs> กูไม่ได้สัส ฟันดีเลือดฟึดเลยสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ากูซื้อถูกแล้วนี่
ยี่สิบวิว่ะเอากลางไม่ได้ว่ะ เอาเลยเคลียร์บนไปเลย
โอเคได้ตามนั้น จุ๊บ จุ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อย สวย จอห์นสันเกิดระวังสิบล้อ
An ally has been slain.
โอเคมันไม่สนใจทางนี้เจาะนะ โอเคได้แค่นี้พอถอย ได้อยู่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 แหละ ลิงมาว่ะ ลิงอยู่บนยิงอยู่บน หายแล้วนะ จูจูจูป้อมล่าง ไปกันบนก่อนลิงเจ้าป้อม โอ้อยากไปช่วยกลางมากเลย
Is this how you want to get shot?
กำลังไปกำลังไป เร็วเหมือนกันนี่
หายว่ะ
สวย ลิงยังอยู่บนอยู่ เอ้ยลิงยังเอ้ยโอ้โหเต็มหน้า โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เฟลจิมโอ้โหแชนตีไม่ทันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไล่ไล่ยิงฟรีไล่ไล่ยิงฟรีสวย สวยเอาว่ะเอาว่ะเออ ดีนะไม่ตายในฮิตเดียวเมื่อกี้ได้ใช้ skill อยู่ สวย เกือบตาย
Your team destroyed a turret.
โอเค
เมื่อกี้สไลด์ไปนึกว่าจะได้อีกตัวนั้นน่ะไม่ได้เฉยเลย
ไม่เป็นไรเยอะเอาเยอะไม่ดีพอแล้วนิดนิดหน่อยหน่อย ของมันเคยมือ
Ally has been slain. An enemy has been slain. Legendary. Lord resurrecting soon.
โอเคพอก่อนพอก่อน กลับลงมา เดี๋ยวเอาป้อมบน จอห์นสันขับรถ ขับเฮ้ยดักเลยดักเลยโอ้โหโค้งว่ะ เอาดิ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 โดนไปดิโดนไปดิโอ้โหตูน ตูน <laughs> ตูน
อะไรนะ
เมื่อกี้นี่คือได้แล้วอ่ะ เมื่อกี้
บ้าบอไม่เห็น
เมื่อกี้นี่คือได้แล้วอ่ะ เออแกทำให้เบนฉันเสียชาติเกิดนะ โอ้โดนแค่นี้มึงจะตายแล้วลายลายสัตว์ เจ็ดวิอ่ะรอได้ปะ รีบอ่ะ ตัวจริงตัวจริงตัวจริงอยู่นี่นี่ตู้ โห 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 โหโอ้ยสตัน ของเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย
เอ้ยแทงอะเฮ้ย fighter เดินหนีได้ไงวะ
กูหลบรถจอห์นสันนี่
ฆ่ามัน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เออโอ้ไม่ได้อะอะไรวะ assist ตลอดเลย
เร็วเร็วเร็วไปเลยไปเลยเดี๋ยวเคลียร์จุลงให้เอ้ยไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยสิบวิกลับกลับคนนึง
กับบอลกับบอลกับบอลอ้า ได้ไหม ลิงน่าจะไหวอยู่มั้ง
ไหว ๆ ๆ
เออ แม่จังหวะสุดท้าย
สวย
จังหวะสุดท้าย อึกเออโห เมื่อกี้เกือบเมื่อกี้เกือบเดินกลับแล้วเห็นบ้านโดนโดนตุ๋ย ใจคอไม่ดีเลย
เพื่อนไปแล้วไง เออ ใจร่ม ๆ
<laughs> สวย
โอ้ แต่เนี่ยดาวขึ้นยากชิบหาย
<laughs> เฮ้ยโคตรพ่อโคตรแม่แอดซิด
คือถ้า ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
โคตรพ่อโคตรแม่แอดซิดไอ้สัส ตัวที่กูน่าจะได้กูไม่เคยได้เลย <laughs> ล้มมิ่งเงินมันช้าดูดูดิ ต้องเดินมันให้ควักเลย
ดูตังค์กูดิ <laughs>
เงินช้า roam อ่ะเล่น roam แล้วเงินช้า มันต้อง ไม่ค่อยคะแนน หน้าต่อไป
ไม่ใช่ว่าทีมเขาเล่นไม่เป็นนะ ทีมเขาเล่นเป็นนะ
เออ แต่เรา
แต่เราแม่งใส่สุดทุกครั้งเลย
<laughs> เราแต่เราเป็นกว่า
ต้องเล่นอย่างงี้ เออ อย่าไปเล่นขี้กลัว
ใครกลัวใครกลัวไม่มี
เล่นเหมือนในพีอะ แย่
เอ้ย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  เอ้ยโอ้โหฟาซ่าฟาซ่าชวนว่ะไม่ได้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 
ต่อเปล่าล่ะ ต่อเปล่าล่ะ
จะไปแล้วต้องไปเตรียมตัวแล้ว พอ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 แค่นี้ก่อน เบาเบาเบาๆโอ้โห
ลาก่อย บ๊ายบาย
โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยมาต่อกันรอบหน้านะครับ กำลังมันเลย